ครับ สวัสดีครับ ผมสมพันธ์คนสร้างมันนะครับ วันนี้เรามาปลูกมันกันที่ปราจีนบุรีนะครับ เรามีตัวแทนอยู่แถวนี้นะครับอ่ะรบกวน พี่นิดนึงแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมพานุพันธ์โอภาโสครับ คนสร้างมันปราจีนบุรีครับ
ครับ ครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิทยากรนาวังต้นครับ คนสร้างมันเขตปราจีนบุรีครับ
ครับ นะวันนี้เรามาพิสูจน์ในการปลูกกันแล้วนะในระบบคนสร้างมันนะ อยากจะเชิญชวนนะครับ อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ แถวปราจีนบุรี แถวแปดริ้วสระแก้ว นะครับ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราจะมี จัดงานนะ พิสูจน์มัน นะ ของระบบคนสร้างมันกันที่เพชรบูรณ์ นะครับ ที่บึงสามพันเพชรบูรณ์นะครับนั้นพี่น้องที่อยู่ย่านนี้นะครับสามารถติดต่อ นะครับ ตัวแทนของคนสร้างมันแล้วไปดูกันไปพิสูจน์ ของจริงกันว่ามันที่เราปลูกนะมีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะ หัวใหญ่หัวดก เปอร์เซ็นต์แป้งดีนะ ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับวันนั้นเราไปพิสูจน์กันเดี๋ยว พี่หมูลอง เชิญชวน พี่น้องแถวนี้ด้วย
ครับผมก็ ขอแนะนำนะครับสำหรับพี่น้อง คนที่เคยทำมันสำปะหลังแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ลองไปดูกันว่าคนสร้างมันทำมันยังไง ให้มันได้ผลผลิต ที่สูงกว่าที่เราทำกันอยู่ครับ
ครับผม คุณต้นครับมา
ครับ ก็ขอขอเชิญชวนแล้วกันนะฮะ คนสร้างมันปราจีนก็อยากสนับสนุนให้เกษตรกร ในเขตปราจีนของเรา หรือเขตใกล้เคียง ได้ไปเรียนรู้ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับนั้นวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกคนคิดว่าตัวเองแน่ ตัวเองทำได้ประสบความสำเร็จ นะวันนั้นเราไปพิสูจน์กันที่เพชรบูรณ์ถ้าคุณแน่จริงติดต่อมาที่เราระบบคนสร้างมัน ครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณพี่หมูครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณต้นครับ
ครับผม
ครับคนสร้างมันไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกัน ที่เพชรบูรณ์ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับสวัสดีครับ